สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยผมสรนันท์ รอเอกวัฒน์ นำเรื่องราวของมิตรชัยบัญชาและคุณกิ่งดาวดารณีพร้อมด้วย เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการบันเทิงมาเล่าสู่กันฟัง บรรยากาศในการใช้ชีวิตคู่ของมิตรชัยบัญชาและคุณกิ่งดาว ผมว่าเท่าที่ผมอ่านมาโดยตลอดเนี่ยเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประโยชน์กับใครครับประโยชน์กับคนที่จะใช้ชีวิตคู่ และเป็นคนดังคนเด่นด้วยกันในสังคมเป็นเซเลบนี่แหละ บางคนไม่ได้เป็นดาราหรอกแต่ว่ามีชื่อเสียง มีผู้หญิงมาห้อมล้อมเยอะแยะถ้ายังเป็นหนุ่มเป็นสาวกันอยู่ ฝ่ายหญิงก็จะมีผู้ชายมาเยอะแยะแล้วตอนนี้ชีวิตคู่ของแต่ละคนมันล่อแหลม ล่อแหลมตรงที่ว่า มันมีการพบปะกันได้ตลอดเวลาพบปะกันยังไง พบปะกันเป็นการส่วนตัวในที่ลับ ซึ่งไม่มีใครรู้ด้วย ที่ไหนรู้ไหมครับไม่ต้องเดินทางในไลน์ ในไลน์ส่วนตัว ใน อินสตาแกรม ใน เฟซบุ๊ก ในสารพัดของโซเชียลมันทำให้คนเสียผู้เสียคนเสียผัวเสียเมียเสียมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว บ้านแตกสาแหรกขาดมาเยอะแยะแล้ว ยุคมิตรชัยบัญชานะไม่เท่าไหร่หรอกมันแค่เรื่องส่วนตัว ที่ต้องจากปากถึงหูแต่ไอเนี่ย แม้กระทั่งพระเนี่ยก็ ก็โดนจับสึกมาเพราะไอ้เรื่องนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นะเพราะฉะนั้น มันมีประโยชน์มากในการใช้ชีวิตคู่ถ้าฟังรายการผมนะ ถ้าหากว่าท่านไม่ประสงค์จะใช้ชีวิตคู่จะเป็นชีวิตเดี่ยวอยู่ก็ก็แล้วแต่ท่าน อ่ะผมเข้าเรื่องต่อครับว่าตอนที่แล้วมันจบลงตรงที่ป้ามาเลียเกตเลขาเนี่ย เขามาชวนพี่ออสกิ่งดาวดารณีเนี่ยไปดูหนังฝรั่งเรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องเอ่อ อะไรอะนาทีวิกฤตเป็นหนังฝรั่ง พระเอกก็ดังนางเอกก็ดังแล้วหนังสือพิมพ์ก็เชียร์เลยโอ้หนังเรื่องนี้ดีมากดังมาก บังเอิญช่วงนั้นน่ะมิตรชัยบัญชาไม่อยู่บ้าน จะไปถ่ายหนังทำธุระอะไรก็ไม่รู้ไปต่างจังหวัด พี่เลียเขาชวนพี่ออสพี่ออสก็เลยเออ อยากดูหนังฝรั่งบ้างเพราะว่าตลอดเวลามาเนี่ยหนังที่ขออนุญาตมิตรชัยบัญชาไปดูเนี่ยมันเป็นแต่หนังที่มิตรชัยบัญชาทั้งนั้นแล้วตอนนั้นพระเอกก็เป็นมิตรชัยบัญชาทั้งนั้น นะสิบเรื่องเนี่ยพี่ออสบอกว่ามีมิตรชัยบัญชาเล่นเก้าเรื่องอะ นะฮะ ตัวเองบอกดูหนังที่มิตรชัยบัญชาเล่นจนพุงอืดแล้ว แล้วกลับมาก็ต้องมาเล่าให้ฟังว่าอ่าเล่นเป็นยังไงเรื่องนี้เป็นยังไงเรื่องโน้นเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงโอ้ยก็มีกติกาเยอะสำหรับคุณมิตรชัยบัญชา พี่ออสไปเล่นเองเนี่ยเขาก็ห้ามไปจูบปากกันนะห้ามไปมีบทเลิฟทรงเลิฟซีนคนโน้นคนนี้นะ ส่วนพี่เชษเองเนี่ยเขามีบรรยากาศกับดาราผู้หญิงยังไงฟังกันต่อๆไปเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมมิตรชัยบัญชาถึงเป็นขวัญใจของ แฟนหนังไทยและเป็นที่เคารพนับถือของดาราหนังทุกคนยกเว้นบางคนที่มันจะเอาทำผัวแล้วเอาไม่ได้ ก็มีก็มีนะครับ เอาล่ะพอไปดูหนังเสร็จกลับมาโอ้โห พี่ออสชอบมาก มิตรชัยบัญชามาเนี่ย ก็เลยเล่าให้ฟังนะฮะ ผมเติมเรื่องย่อนิดนึงว่าไอ้หนังเรื่องย่อหนังที่เรื่องที่แล้วนาทีวิกฤตที่ไปดูเนี่ยมันจบลงอย่างนี้ครับ เรื่องย่อของมันก็คือว่า ไอ้ผู้หญิงคนนี้นางเอกของเรื่องเนี่ยเป็นเมียวุฒิสมาชิก ไอ้วุฒิสมาชิกตัวนี้เขาเป็นนักการเมืองนั่นแหละนะอเมริกา อเมริกานะครับไม่เกี่ยววุฒิสมาชิกไทยนะ มันมีงานทั้งปี ประชุมแม่งทั้งวันทั้งคืนไม่มีวันเว้นว่างเลย นะ เมียเนี่ย ไม่ได้ไปไหนกับผัวเลย อยู่แต่บ้านโหยบ้านช่องใหญ่โตอยู่ริมทะเลรวยอะว่างั้นเถอะ อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยอีตาผัวเนี่ยไม่อยู่บ้านไอ้วุฒิสมาชิกไม่อยู่บ้านไอ้ทหารเรือเอาเรือมาจอดเทียบท่าแล้วก็ขึ้นฝั่ง แล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนเพราะมันไม่ใช่บ้านเมืองของมันมันก็เลยมา ถามไอ้นางเอกคนนี้แหละไอ้นางเอกคนนี้ก็เลย ชี้แนะว่าเอาเนี่ยสมมุตินะสมมุติว่าถามว่าเนี่ยไปบางกะปิไปทางไหนไปอนุสาวรีย์ชัยไปทางไหนไปมินบุรีไปทางไหนไปพุทธมณฑลไปทางไหนแล้วก็ปรากฏว่าไอ้ไอ้ทหารเรือคนนี้ก็ดันมาปิ๊งไอ้เมียวุฒิสมาชิก สุดท้ายเนี่ยมันกลายเป็นคดีฆาตกรรมแต่จุดสำคัญมันมีอยู่ว่า นางเอกคนนี้ไปได้เสียกันกับไอ้ทหารเรือคนนี้ไอ้เมียวุฒิสมาชิกเนี่ยคือ จุดของมันคือนางเอกมีชู้ แม่มันเป็นเรื่องที่สนุกเขาบอกมันเรื่องสนุกมาก นะเป็นเป็นฆาตกรรมฆาตกรรมซ่อนเงื่อน พี่เชษฐ์กลับมาจากต่างจังหวัดเพียงหนึ่งวันเหตุการณ์ดุเดือดก็เกิดขึ้น นะ เกิดอะไรขึ้นล่ะ พี่เชษฐ์ ถามออสว่าออส ออสไปดูหนังเรื่องอะไรมา นาทีวิกฤตค่ะ ไปกับเรีย ไอ้ที่ตอบว่าไปกับเรียก็คือไม่ต้องการให้พี่เชษฐ์ถามว่าไปกับใคร ไปยังไงแบบไหนยังไงคือ เรียหรือมาเรียเกตเลขาเนี่ยพี่เชษฐ์เขารู้จักดีไงเพราะว่าเป็นธุรกิจหนัง แล้วก็ ไว้ใจมาเรียบอกว่ามาเรียเนี่ยเป็นคนดี นะ พี่เชษฐ์ เมื่อได้ยินคำตอบว่า ไปกับเรีย รู้แล้ว แต่หนังเรื่องอื่นไม่มีหรือไงถึงต้องไปดูเรื่องนี้ เฮ้ย ผู้เขียนไม่เข้าใจคำถามคำนี้ คิดอยู่นานว่าพี่เชษฐ์เขาหมายความว่าอะไรกันแน่ เออทำไมเราไปดูหนังเรื่องนี้แล้วพี่เชษฐ์โกรธวะ ฮะ งง แล้วพี่เชษฐ์ก็พูดต่ออีก อ๋อ ไปดูแล้วจะได้จำเอาไว้สินะ อย่างน้อยก็จะได้ซ้อมๆเอาไว้ก่อน ผัวตัวเองไม่ค่อยอยู่บ้านนี่ จะได้เอาวิธีในหนังมาใช้ ก็ไม่เลวนะ พอพูดจบคำนี้พี่พี่ออสถึงบางอ้อเลยอ๋อ แต่โกรธนะพี่ออสโกรธมาก ที่มาประนามตัวเองอย่างนี้ แต่พี่ออสบอกว่าโกรธแค่ไหนก็ต้องประหยัดถ้อยประหยัดคำ แผดเสียงไม่ได้ ด่าไม่ได้แต่ไม่ใช่กลัวนะ แต่รู้นิสัยของพี่เชษฐ์ว่าถ้าด่า ต้องเป็นพี่เชษฐ์ด่าฝ่ายเดียว และฝ่ายตรงข้ามห้ามโต้ตอบ ห้ามใช้คำรุนแรง ถ้าไม่งั้นเหตุการณ์จะบานปลายไม่จบลงง่ายๆพี่เชษฐ์ จะเอาจนตัวเองชนะในที่สุดแต่กว่าจะชนะได้การดวลฝีปากก็ไม่ผิดอะไรกับการสาดโคลนเข้าหากัน พี่ออสจึงเลือกวิธีไม่โต้ตอบด้วยคำหยาบ ปล่อยให้พี่เชษฐ์ใช้ปากอาละวาดอยู่ข้างเดียวตลอด ตลอดอะไรรู้ไหมครับตลอดการใช้ชีวิตร่วมกัน พี่ออสได้บรรยายถึงอารมณ์ ของพี่ออสเองกับพี่เชษฐ์ให้ฟัง แล้วกลับเข้ามาเรื่องเดิมว่า พี่เชษฐ์บอกว่า ไปดูเรื่องแบบนี้นะผัวไม่ค่อยอยู่บ้านเนี่ยนะจะได้เอาวิธีในหนังมาใช้ก็ไม่เลวนะ พี่ออสก็เถียงว่า คนอย่างออสนะนะ ถ้าจะทำเนี่ยไม่ต้องเอาหนังมาเป็นตำราหรอก ทำเองก็ได้ แต่ยังไม่ทำเพราะไม่ได้อดอยากปากแห้งจนต้องไปหาเรื่องมาใส่ตัวดี คิดได้แบบนั้นก็ดี กลัวอย่างเดียวว่า จะปากอย่างใจอย่างสิ แค่ฉันจะปากอย่างใจอย่างคงเป็นพิเชษละมากกว่า คิดอะไรทำอะไรก็อยู่จะอยู่รู้อยู่แก่ใจ จะกะจะเกณฑ์ให้คนอื่นเป็นอย่างตัวเอง ใครจะเป็นก็เป็นเถอะไม่เอาด้วยหรอก เป็นอันจบ หลังจากนั้นผู้เขียนไม่เคยสัมผัสโรงหนังอีกเลย เรื่องนี้รู้ไปถึงมาเลียเกตเลขาเข้าว่าเชษโกรธมากที่ไปดูหนังเรื่องนี้ แต่พี่เชษก็ไม่ได้ไปต่อว่ามาเลีย เพราะก็คงไม่ไม่ไปอยากไปต่อแยกับคนนอกบ้าน แต่ป้ามาเลียก็จ่อยไปเลยเพราะว่า เขาก็คงจะเกรงใจว่าเออไปชวนเมียเขาดูหนัง นะผัวเขาเลยโกรธเอาพาไปดูหนังไอ้เรื่องที่จะทำให้เมียเขามีชู้ อะไรอย่างเงี้ยคือมันคิดมากเลยเถิดเกินไป เออบางคนก็ชอบไปชวนเมียคนโน้นคนนี้ไปเที่ยวชอบไปชวนผัวคนโน้นคนนี้ไปเที่ยวโดยหารู้ไหมว่าไปเที่ยวกลับมาแล้วบ้านเขาแตก ไปชอบชวนผัวเขาไปกินเหล้าเงี้ยพอเย็นเอ้ยไปกินเหล้ากันเข้าวงกันเมียเขาไม่ชอบอยู่แล้วไปกินเสียตังค์โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ คนก็ชอบไงเอ้ยไปกินเหล้ากันไปโต้นกันนี่กันอะไรเงี้ยเพราะอะไรเพราะไปแล้วไอ้เจ้าที่ถูกชวนไปเนี่ยเป็นเจ้ามือไง นะก็ชอบมาชวนเนี่ย มันมันทั้งคู่แหละมันเกิดขึ้นได้ทั้งคู่แหละนะ เหตุการณ์ค่อยๆสงบลงอีกระยะหนึ่ง วันหนึ่งพี่เชษก็บอกว่า ออส พี่ซื้อที่ไว้ที่สระบุรี แปดไร่ พี่ออสบอกว่าอยู่ๆพี่เชษก็พูดโพล่งขึ้นมาอย่างเงี้ย พี่ออสก็งง แล้วก็ถามพี่เชษว่า เอาไปทำอะไรคะ แล้วนี่จะมีเวลาไปดูเหรอ และไอ้ปลูกอะไรต่ออะไรไว้พืชผลในไร่ใครจะเก็บเกี่ยว เออแล้วตอนปีห้าร้อยสิบกว่าๆเนี่ยนะสระบุรีกับกรุงเทพเนี่ยนะ จริงอยู่มันแค่ประมาณร้อยกิโลเนี่ยนะ โอ้ยแต่มันนานมากกว่าจะไปถึง พี่พี่ออสก็ถามว่าจะซื้อไว้ทำไมอ่ะ แล้วจะไปปลูกอะไรพอปลูกแล้วใครจะดูแล มันไกลถึงสระบุรี พี่เชษก็บอกว่าเออ ไม่ได้ปลูกอะไรหรอก ซื้อที่แล้วก็จะสร้างศาลาพักร้อนสร้างบ้านพัก เออว่างจากกองถ่ายหนังเราก็จะไปพักกัน นี่คือความคิดคุณมิตรชัยบัญชา พี่ออสก็เลยตอบว่า ไปพักร้อนกันสระบุรีนะคะ พี่เชษรู้หรือเปล่าว่าหน้าร้อนมันร้อนเจียนตาย น้ำบาดาลรู้ไหมว่าขุดลงไปตั้งสองสามร้อยเมตรยังไม่เจอน้ำเลย แล้วรู้ไหมพอหน้าหนาวเนี่ยมันหนาวแบบพิเรนหนาวเกือบตายเหมือนกัน นี่ ถ้าพี่คิดจะสร้างบ้านพักเนี่ย ออสว่าไปซื้อที่พัทยาดีกว่าไหม ออสชอบทะเล สระบุรีมันมีแต่ภูเขาไม่เห็นดีเลยแห้งแล้งจะตาย อ่ะดูสิ ดูที่ใครจะยอม พี่เชษบอกน่า เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน นะค่อยไปซื้อที่ทะเลทีหลัง จ่ายเงินเขาหรือยังคะ จ่ายแล้ว เรียบร้อย <laughs> จ่ายไปแล้ว นับเป็นเรื่องปกติของคุณมิตรชัยบัญชา ทำไปแล้วค่อยมาบอก เอาหรือไม่เอาก็ต้องเอา ผู้เขียนเลยปล่อยให้พี่เชษฐ์ดำเนินการปลูกเองสร้างเอง เมื่อใจไม่ชอบก็เลยไม่ไปเหลียวแล ส่วนพี่เชษฐ์ไม่มีเวลาจึงไปขอให้ลุง คือสามีของป้าช่วยดูแลและควบคุมการจ่ายเงิน ขออนุญาตทบทวนคำว่าลุงนิดหนึ่ง ลุงคนนี้ก็คือ สามีใหม่ของแม่ ป้าคนนี้ก็คือแม่ของพี่เชษฐ์ที่มาอยู่ที่บ้านนางเลิง นะ นึกออกแล้วใช่ไหมฮะถ้าตามเรื่องฟังเรื่องมาตลอด ก็พี่เชษฐ์เขาก็ไปขอร้องให้ สามีใหม่ของแม่ที่พี่เชษฐ์เรียกว่าลุงเนี่ย ไปช่วยดูแลควบคุมไอ้การก่อสร้างบ้านให้ทีแล้วก็เป็นคนจ่ายสตงสตังก็จ่ายสตังให้กับลุงไปให้ลุงไปดูแลนะฮะ เหตุการณ์ก็ผ่านไปได้สักพักหนึ่ง ลุงก็โทรมาด่าพี่เชษฐ์ชนิดฟังไม่ทัน พี่ออสบอกว่าโดยปกตินั้นน่ะ ลุงอ่ะ จะมีนิสัยเงียบ สามีใหม่ของแม่เขาเนี่ยเงียบ ไม่พูดไม่ค่อยคุย แต่ว่าออกนักเลงนิดๆแล้วก็ไม่กลัวใคร เขาทำงานกทมนะลุงคนนี้ หากครั้งนี้ นอกจากจะโทรมาด่าทางโทรศัพท์แล้ว ผู้เขียนก็รีบเดินทางไปที่บ้านนางเลิง ปรากฏว่า อาการโกรธของลุงยังคุกรุ่นอยู่ แล้วพูดกับพี่ออสว่า ออส ไอ้นิสัยหูเบาของมันนี่แก้ไม่หาย มันไปฟังไอ้คนงานที่ลุงไปขัดผลประโยชน์มัน ออสรู้ไหมล่ะไอ้พวกนี้มันลักขโมย โกงอิฐหินปูนทรายแม้กระทั่งตะปู ลุงรู้ทันจับผิดมันได้ ฮะมันไม่พอใจเว้ย มันมาฟ้องไอ้พิษใส่ร้ายว่าลุงทำตัวเป็นเศรษฐี เอาเงินไปหว่านเลี้ยงคน หน้าใหญ่ เมาเละเทะ ทำตัวเป็นอันธพาล ไอ้พิษก็เชื่อ ทำไมไอ้พิษมันไม่เฉลียวใจบ้างว่ามันอยู่บ้านนี้มาตั้งแต่เล็กๆลุงน่ะมีนิสัยอย่างนั้นสักนิดไหม มันไม่มีความคิด แล้วลุงก็ฟักเงินออกมา ที่เหลือ เอาไปเลยออส เอาเงินเอาทองของเธอเอาไป เอากลับไป ให้คนอื่นไปดูแลแทนลุงล้างมือลุงไม่ยุ่งกับมันอีก แล้วอย่ามายุ่งกับลุงอีก ไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งนั้น ไม่เอาแล้ว เอาเงินไป ลุงหันหลังให้เด็ดขาดมิใยพี่เชษจะเข้าไปขอโทษและทำดีกับลุงในภายหลังที่รู้ความจริง ลุงจะปิดปากเงียบไม่พูดไม่ด่าไม่ยุ่งด้วยเลยตลอดชีวิตดังได้ลั่นวาจาไว้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะปลูกเสร็จไปบ้านสระบุรีนี้ วันนี้เวลาในรายการฟังสบายๆสไตล์สรนันท์ก็หมดเวลาลงติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปวันนี้สวัสดีครับ